ฮัลโหล เฮ้ทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ ว้าว วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่นะครับ มารีวิวให้น้องๆกันได้ดูอีกแล้วนี่ เป็นรถขายไอศครีมม้าโพนี่นะครับ นี่สวยงามเลยทุกคน ว้าว มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟด้วย นี่เขารถเขาวิ่งหมุนตัวได้ด้วย นี่มีเพื่อนๆ my friend มารอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว แกะกล่องข้างใน มีอะไรให้เห็นเอ้ยมีอะไรให้ดูกัน ว้าว โอ้โห เขามีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน นี่เป็นไอศกรีม แล้วเทออกมาเลยนะ โอ้ เฮ้ย สวยงามเลยทีเดียว ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันนะครับ นี่ก็เป็นเสา นี่ไอศครีมประกอบตรงนี้ นี่อีกอันนึงนะฮะ และนี่ก็ไอติม เสียบตรงไหนครับน้องๆ ตรงนี้นะ นี่อีกอันนึง เสียบตรงไหนเนาะ โอเคตรงนี้ อันนี้อมยิ้ม เสียบตรงไหน นี่ไงก็มีรูอยู่ตรงนี้ นี่ก็อมยิ้มเหมือนกัน โอเค หมุนตัว นี่อมยิ้ม นี่ยิ้มเลย และนี่ก็อมยิ้มเหมือนกัน นี่ไอศกรีม เป็นถ้วยไอศกรีมนะ เราใส่ไอติมเข้าไปเลย นี่ก็จะได้ไอติม ไอไอติมโคนนะ เรียบร้อย ว้าว สุดยอดเลยทุกคน นี่หลังคาของเขา โอเค วันนี้เราก็พร้อมที่จะมาขายไอศกรีมแล้ว นี่เรามีเหรียญด้วย เรามี โอ้ย เรามีเหรียญเยอะเลยทุกคนนี่ เอาไว้ทอนนะครับ นี่ ว้าว เรียบร้อย พร้อมแล้ว นี่กดปุ่มตรงนี้นะ เฮ้ my god โอ้โห สุดยอดเลย ไอติมมาแล้วครับ ไอศครีมมาแล้ว พี่กระต่ายมาซื้อไอติมเหรอ กระต่ายไปไหนแล้ว อันนี้ พี่ลิงก็มา โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เฮ้